Eat Trip Go พาเที่ยวทะเลที่จังหวัดระยอง บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งสนุกทั้งอร่อยแบบคาดไม่ถึงทุกที่ที่ไปเลยครับ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ EP ที่แล้วเราไปกันมาหลายที่เลยครับ ไล่มาตั้งแต่สะพานรักแสม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยอง หาดสวนสน อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่า และหาดแหลมแม่พิมพ์ครับ ใครยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูที่ EP 1 ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ได้ดูแล้ว เรามาลุยกันต่อในทริประยองทำถึงวันที่ 2 กันครับ และเช่นเคยสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวระยอง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ไปไหนบ้างดี คลิปนี้ผมก็ทำสรุปรวมที่เที่ยวที่กินที่พัก พร้อมพิกัดมาให้ตามกันอีกเช่นเคยนะครับ จะสวยจะสนุกแค่ไหน ไปชมกันเลยนะครับ กับทริประยองทำถึง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ เช้าวันที่ 2 ของทริป วันนี้เราขอขับรถออกจากอำเภอแกลง ซึ่งเป็นจุดที่เรานอนพักเมื่อคืนนี้ เพื่อกลับขึ้นมาที่ตัวอำเภอเมืองระยองกันอีกครั้งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวที่หาดไหน เราก็ต้องขอแวะหาอาหารเติมพลังกันก่อนครับ ที่นี่คือร้านครัวตาอาจ ร้านอาหารพื้นบ้านทะเลและซีฟู้ดครับ ตั้งอยู่ติดกับหาดแสงจันทร์ครับ แล้วคือติดแบบติดเลยครับ นั่งกินข้าวบรรยากาศซีวิวแบบนี้กันไปเลย เมนูอาหารที่นี่จะเป็นอาหารทะเลตามสั่งนะครับ จะสั่งเป็นจานเดียวหรือเป็นกับข้าวก็ได้ครับ รวมถึงวัตถุดิบอย่างหมูไก่หรือหมูกรอบเขาก็มีครับ เมนูที่เราสั่งจะเป็นกระเพราโคตรทะเลจานนี้ และกระเทียมโคตรทะเลจานนี้ครับ ซึ่งปริมาณเนื้อทะเลที่ให้มาก็โคตรทะเลสมชื่อเลยครับ มีทั้งความเยอะและความหลากหลาย แบบไม่ได้มาแค่กุ้งกับปลาหมึกครับ แต่ใส่มาให้แบบจัดเต็มทั้งหมึกกระตอยแบบตัว หมึกชิ้น ไข่หมึก กุ้ง กั้ง หอยเชลล์ เอ็นหอย หอยแมงภู่ ไข่ปลาเรียวเซียว ซึ่งนับรวมกันได้เป็น 9 อย่างในจานเดียวครับทำเอาจานที่ใส่มาเล็กเกินปริมาณอาหารในจานไปเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่ให้มาเยอะนะครับ แต่รสชาติก็อร่อยเด็ดเข้มข้นด้วยครับ ทั้งกระเพราที่แซ่บจัดจ้าน และผัดกระเทียมที่ครบรสอร่อยลงตัวมากๆครับ แล้วราคาก็สมเหตุสมผลค่อนไปทางคุ้มค่าครับ โดยอยู่ที่จานละ 120 บาทครับ ทั้งอร่อยน่าทานและให้เยอะขนาดนี้ต้องมาลองแล้วนะครับ และอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ว่าร้านครัวตาอาจเขาตั้งอยู่ติดกับหาดแสงจันทร์เลยครับทำให้เราได้ชมบรรยากาศของทะเลในขณะที่นั่งทานอาหารไปด้วยแบบนี้ แล้วหาดแสงจันทร์เนี่ยเขาก็สวยแบบสวยสะพรึงเลยนะครับ คือน้ำทะเลที่เมืองระยองนี่มันต้องใสขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคน หาดแสงจันทร์จะมีชายหาดที่โค้งเว้าคล้ายรูปเกือกม้าครับ แบ่งเป็นหาดย่อยๆ ตลอดระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร ซึ่งเกิดจากการสร้างแนวหิน เพื่อป้องกันการกัดเซาะของคลื่น ตลอดแนวชายฝั่งครับ เรื่องของความสะอาดของหาดทราย แล้วก็ความใสของน้ำทะเลเนี่ย ผมให้คะแนนเต็ม 10 ไปเลยครับ ทำให้ที่นี่กลายเป็นหาดแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองด้วยครับขนาดว่าที่นี่ตั้งอยู่ติดกับชุมชน แล้วก็ถนนมากขนาดนี้ ก็ยังคงรักษาความสะอาดและความสวยงามของธรรมชาติทางทะเลไว้ได้เป็นอย่างดี อันนี้ผมขอชื่นชมทุกคนที่นี่จากใจเลยครับ อีกอย่างที่ผมขอแนะนำเวลามาเที่ยวหาดแสงจันทร์แห่งนี้ คือบรรดาร้านขายอาหารทะเลตากแห้งและแปรรูป ที่เป็นผลผลิตมาจากวิสาหกิจชุมชนชายฝั่งครับ เป็นการทำประมง การแปรรูปตากแห้ง แล้วก็ขายโดยคนในชุมชนเองครับ เราเดินทางขยับออกมาจากหาดแสงจันทร์อีกเล็กน้อย เพียงไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะได้พบกับอีกหาดที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน แต่เพิ่มเติมด้วยความเก๋ชิค แบบที่ไม่มีหาดไหนเหมือนเลยครับ ที่นี่คือหาดแหลมเจริญครับ หาดแหลมเจริญเป็นเหมือนพี่น้องกับหาดแสงจันทร์ครับ เพราะว่าเขามีพื้นที่หาดที่ติดกันเลยครับแต่หาดแหลมเจริญจะมีพื้นที่หน้าหาดที่กว้างขวางกว่าครับ หาดทรายขาวสะอาด ตัดกับสีเขียวมรกตของน้ำทะเล เป็นภาพบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนที่มาเยือนประทับใจครับ เมื่อเดินมาจนสุดหาดก็จะได้พบกับวิวสวยๆของปากแม่น้ำระยองที่คู่กับประภาคารของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือครับ บริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับย่านชุมชนของชาวประมงท้องถิ่นด้วยครับ ซึ่งถ้าใครมาช่วงตอนเย็นๆ ก็จะมีโอกาสได้เห็นเรือประมงลำเล็กลำใหญ่แล่นผ่านเข้าออกที่ปากแม่น้ำแห่งนี้ด้วยครับ และความเก๋ชิคของที่นี่ที่ผมบอกว่าไม่เหมือนหาดไหน คือบรรดาร้านคาเฟ่ร้านกาแฟเครื่องดื่มแบบรถฟู้ดทรัคที่เปิดเรียงรายกันอยู่ใต้ร่มเงาของต้นสน พร้อมเก้าอี้นั่งสไตล์แคมปิ้งและร่มชายหาด ให้เราได้นั่งชิลจิบเครื่องดื่ม พร้อมไปกับฟังเสียงคลื่นทะเลและเพลงคลอเบาๆ ช่วยให้ผ่อนคลายนั่งเพลินจนไม่อยากลุกไปไหนเลยครับ ระหว่างที่ผมนั่งเล่นอยู่ที่หาดแหลมเจริญอยู่นานสองนาน ผมก็ได้ลองหาข้อมูลที่เที่ยวเพิ่มอีกสักหน่อยครับ แล้วก็ไปสะดุดตากับที่หนึ่งเข้า ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหาดแหลมเจริญด้วยครับ ไม่รอช้าเราก็รีบออกเดินทางกันต่อเลย ถ้าดูจากแผนที่ของตัวอำเภอเมืองระยอง เราจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ชุมชนเมือง แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมครับ ซึ่งก็ทำให้ผมไม่คาดคิดครับ ว่ากลางตัวเมืองอำเภอระยองแท้ๆเนี่ยจะมีสถานที่ที่เป็นเหมือนปอดขนาดใหญ่ให้กับชาวเมืองระยองอยู่ด้วยครับ ที่นี่คือป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำครับ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้และเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนที่มีพื้นที่มากกว่า 500 ไร่เลยครับ เป็นโครงการป่าในเมืองขนาดใหญ่หนึ่งเดียวของจังหวัดระยอง ที่เพิ่งถูกพัฒนาขึ้นได้ไม่นานนี้เองครับ ทั้งสองฝั่งทางเดินไม้จะเต็มไปด้วยธรรมชาติของป่าชายเลน ที่เป็นบ้านพักและแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำนานาชนิด รวมทั้งไม้โกงกางต้นเล็กต้นใหญ่ และไม้ป่าชายเลนชนิดอื่น ๆ ที่ยืนต้นขึ้นเบียดเสียดกัน จนทำให้ตลอดทางเดินของที่นี่ร่มรื่นมากๆครับ อย่างเวลาที่ผมเดินอยู่ตอนนี้เนี่ยคือประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรเลยครับ เหมาะที่จะพาตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาเดินเล่นพักผ่อนสูดอากาศดีๆให้เต็มปอดกันนะครับ ทีแรกที่ผมมาที่เนี่ยก็คิดว่าทางเดินคงไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ น่าจะเดินได้สัก 15 นาทีก็จะสุดทางได้แล้วครับ แต่เอาจริงๆกลายเป็นว่ายิ่งเดินยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ คือก่อนมาผมก็ไม่ได้ทำการบ้านเรื่องระยะทางมาก่อนเลยครับ เลยได้เดินแบบไม่รู้ว่าปลายทางมันจะไปสุดที่กี่โมงดีครับ จากการเดินเที่ยวเล่นก็เริ่มกลายมาเป็นการเดินออกกำลังกายแทนแล้วครับ มันจะไปจบตรงไหนเนี่ยเดินมาเกือบชั่วโมงแล้ว อันนี้เราอยู่บนสะพานนะ ให้ดู สวยมาก วิวคือสุดๆ คือก็นึกว่ามีสะพานเดียวจ้ะปรากฏว่าไม่ใช่ ตอนนี้มาเจอสะพานที่2แล้ว ใหญ่กว่าเดิมไปอีก เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นละหรือยัง สะพานที่2ครับ ใหญ่ไปอีก กว้างไปอีก โอ้ยเดินมากี่กิโลแล้วเนี่ย มันยังมีสะพานให้ไปต่ออีก เฮ้ยแต่สวย สวยจริง เดี๋ยว ทุกคน มีสะพานที่3จริงๆ อยู่นู่น เห็นไหมไกลๆอ่ะ สรุปเส้นทางจากจุดที่เราเริ่มต้นไปจนถึงปลายทางอยู่ที่ 2 กิโลเมตรครับ นี่ยังไม่นับรวมทางแยกย่อยอื่นๆ ที่เรายังไม่ได้ไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าเดินครบจริงๆ ระยะทางที่นี่จะได้มากถึง 7 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ กลายเป็นสถิติสะพานไม้ภายในป่าโกงกางที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของที่นี่คือพระเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ครับ ที่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองระยองมานับร้อยปี โดยเจดีย์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2416 ครับ มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง สูงประมาณ 10 เมตร ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง คาดว่าที่พระเจดีย์แห่งนี้ถูกใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้ที่เดินทางผ่านทางเรือมาถึงบริเวณนี้ ได้ทราบว่ามาถึงเมืองระยองแล้วนั่นเองครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงปลายทางของที่นี่จนได้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ห้องแอร์เย็นๆให้เราได้เข้าไปใช้บริการนั่งจิบกาแฟพักเหนื่อยกันได้ครับ รวมถึงมีห้องน้ำขนาดใหญ่ที่ใหม่แล้วก็สะอาดให้บริการด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของที่นี่ก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วที่ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำเนี่ยเขามีประตูทางเข้ามากถึง 7 ช่องทางกระจายตัวอยู่รอบทิศทางเลยครับ ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นครับไม่มีค่าเข้าชมนะครับแต่ว่าไปแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะลงข้างทางในป่าหรือแม่น้ำไม่จับหรือรบกวนสัตว์และธรรมชาติกันด้วยนะครับ หลังจากได้ใช้เวลาอยู่กับป่าชายเลนจนพอใจแล้วเราก็เดินทางออกจากตัวเมืองระยองย้อนกลับไปที่อำเภอแกลงใกล้กับที่พักของเราครับเพื่อไปยังที่เที่ยวสุดท้ายของทริปนี้แล้วก็เป็นที่ที่สำหรับผมเนี่ยมันคือไฮไลท์ของทริปนี้เลยครับกับหาดลับหาด unseen ที่น้อยคนจะรู้จักหาดน้ำแดงอำเภอแกลงจังหวัดระยองแห่งนี้ครับ หาดน้ำแดงแห่งนี้อยู่ถัดจากหาดแหลมแม่พิมพ์ออกไปเพียง 10 นาทีเท่านั้นครับที่นี่เป็นชายหาดที่มีความพิเศษกว่าหาดทั่วๆไปครับคือเป็นหาดที่มีเนื้อทรายที่ละเอียดและส่วนของพื้นที่ป่าชายเลนที่ขึ้นอยู่ร่วมกันครับอย่างในภาพที่เห็นตอนนี้จะเป็นหาดน้ำแดงช่วงตอนเช้านะครับน้ำทะเลกำลังขึ้นอยู่พื้นที่หาดจะมีไม่มากนักแต่น้ำทะเลก็ใสอยู่ครับ แล้วก็มีลานว่างใต้ร่มไม้ให้เรานั่งพักรับลมทะเลบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ส่วนตอนช่วงเย็นนั้นบรรยากาศสีสันของแสงช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกของที่นี่จะแตกต่างออกไปจากตอนเช้ามากครับน้ำทะเลลดลงจนเห็นพื้นหาดทรายกว้างออกไปไกลฝั่งประกอบกับคลื่นลมทะเลที่ค่อนข้างสงบน้ำทะเลจึงใสมากๆครับใสแบบใสอ่ะแล้วก็ราบเรียบไปทั้งผืนแบบนี้เลยครับทำให้สีสันแล้วก็ลักษณะทางธรรมชาติของหาดน้ำแดงแห่งนี้สวยงามสมบูรณ์แล้วก็แปลกตากว่าที่อื่นๆไปมากเลยครับ
ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสุดออกไปขอบทะเลละ แล้วก็ที่ผมยืนตรงนี้ก็จะเป็นสันดอนโผล่ขึ้นมา1 step แล้วก็ถ้ามองไปทางนู้นก็จะเห็นว่ามีน้ำขวาง แล้วก็มีสันดอน แล้วก็มีน้ำอีกรอบนึง แล้วก็เป็นชายหาดครับ ส่วนตรงนู้นเห็นไกลๆซูมไหม ป่าชายเลนครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทรายแถวนี้มันสีอาจจะไม่ได้ขาวนะครับ แต่วิวบ้ามากคุณทุกคน ดูจากตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนทะเลแหวกอะ ฝั่งนี้มันเป็นทะเล แล้วฝั่งนี้ก็เป็นทะเลแล้วก็เชื่อมต่อออกไป ส่วนตรงกลางที่ผมเดินอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือผืนทราย แบบนี้ ไม่รู้ว่าใครมองว่ายังไงแต่ผมว่ามันเหมือนทะเลแหวกเลยครับ แล้วก็สวยมาก
ช่วงเวลาน้ำลงของที่นี่ เราจะได้พบเห็นพื้นที่หาดทรายที่ราบเรียบ ทอดยาวออกทะเลไปไกลเป็น100 เมตรเลยครับ สลับกับบางพื้นที่ที่เป็นแอ่งน้ำขังตื้นๆ ไม่เกินเข่า บรรยากาศตอนที่ลงไปเดินที่นี่ก็แอบนึกถึงฉากบนดาว Miller Planet ในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar เลยครับ
กำลังเดินข้ามไปตรงฝั่งนู้นนะครับ มันไกลมากทุกคน มันออกไปได้ไกลมาก ตรงนี้ก็จะมีแบบ ต้นหญ้า หญ้าทะเลอะนะ เราเดาว่าน่าจะใช่นะ แล้วข้างล่างนี้ก็จะมีปูแล้วก็ปลาเต็มเลย สวยด้วย นี่ก็แบบนักท่องเที่ยวเขาก็เดินกันนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านที่เป็นน่าจะประมงเนาะ ก็เดินจับอยู่ คุณเห็นไหม คนแบบสุดนู่นอ่ะ เขายังเดินไปได้อ่ะ มันห่างเป็นกิโลเลย สุดยอดจริงๆ
นอกจากนี้ที่หาดน้ำแดงก็ยังทำให้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วก็สภาพแวดล้อมที่สงบมากๆครับ ไม่มีอาคารบ้านเรือนหรือโรงแรมร้านค้า ไม่มีกิจกรรมนันทนาการแบบเจ็ตสกีบานาน่าโบ๊ทใดๆเลยครับ มีเพียงพื้นที่ธรรมชาติครับ ที่เปิดต้อนรับพวกเราให้แทรกตัวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เท่านั้นเองครับ และทั้งหมดนี้คือทริประยองทำถึง ผมยอมรับเลยนะครับว่าก่อนจะมาเที่ยวทริปนี้เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังความสวยความสนุกหรือความอร่อยอะไรจากทริปนี้เลยครับ เพราะเป็นทริปที่ไม่ค่อยได้เตรียมตัวหาข้อมูลก่อนเดินทางเลยครับ อาศัยมาหาเอาหน้างานนี่แหละครับ แต่ก็กลายเป็นว่าทุกร้านที่เราเลือกไปทาน ทุกที่ที่เราเลือกไปเที่ยว มันดีเด็ดโดนใจไม่แพ้ที่ไหนไปหมดเลยครับ เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อทริประยองทำถึงนั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ